ลักษณะการต่อตัวตัว buzzer นะครับ ร่วมกับตัวกรอน magnetic นะครับ ตัวนี้เวลาต่อเข้าไปนะครับ ตัว ตัวกรอนนะครับ เราป้อนไฟบวกลบเข้าไป สิบสอง โวลต์นะครับ สีเขียวจะเป็นเส้นลบ สีแดงจะเป็นเส้นบวก แล้วก็ ส่วนหน้า Contact Common ของกรอนตัวนี้จะอยู่ทางด้านล่างสุดนะครับ ก็คือค่อมไฟลบ วิ่งเข้ามาหาตัวล่างนะครับ แล้วก็ ขาไฟลบที่จะออกไปหาตัว buzzer นะครับ ส่วนขาไฟบวกนะครับ ขาไฟบวกที่จะมาทำป้อนให้ตัว buzzer ตัวนี้เราจะต่อมาจากแหล่งจ่ายนะครับ สิบสอง โวลต์ นะครับ ต่อมาจากแหล่งจ่าย สิบสอง โวลต์ตรงจุดตรงนี้ เราไม่สามารถจะใช้แหล่งจ่าย สิบสอง โวลต์จากจุดนี้ได้นะครับ เนื่องจากว่าเวลาที่กรตัด เวลาที่เราสั่งตัดกรปุ๊บเนี่ย ไฟตรงจุดนี้จะหายไปด้วย จะไม่มีไฟมาเลี้ยง buzzer จะไม่ทำงาน เดี๋ยวเรามาทดสอบกันครับ ขึ้นข้างบน ตรงเส้นสีขาวจะเป็น push button นะครับ ตอนนี้กรอนนะครับ ดับอยู่ เราสั่งเปิดนะครับ เปิด push button Buzzer ก็จะร้อง buzzer ก็จะร้องยาวไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเซ็นเซอร์แม่เหล็กชุดนี้นะครับ จะเข้าไปประกบ ที่ตัวแท่งแม่เหล็ก หน้า Contact Relay ชุดนี้จะเปลี่ยนสถานะจาก เอ็น โอ ไปเป็น เอ็น ซี และเมื่อแม่เหล็กประกบเข้าไปจากเมื่อเป็น เอ็น ซี อยู่จะกลายเป็น เอ็น โอ ก็ทำการตัดไฟเส้นลบออก buzzer ก็จะหยุดร้องครับ